มาครับนี่นะครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับก็คือวันที่เราได้กล่องพรีออเดอร์นะครับของ Dragonball นั่นเองนะครับซึ่ง Dragonball ภาคนี้นะครับเป็นภาคเด็กนั่นเองนะครับนี่นะครับกล่องสวยงามมากนะครับแค่กล่องนะครับนี่นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีของเล่นแถมด้วยนะครับด้านข้างนี้เลยนะครับ นะครับซึ่งในรุ่นนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเหรียญนั่นเองนะครับจะเป็นเหรียญของ Dragonball ภาคเด็กนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งล็อตของวันนี้นะครับจะเป็นวันที่12นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี25ใช่หรือเปล่า25เอ๊ะปีนี้24นี่ใช่ไหมแสดงว่าคือปีหมดอายุนั่นเองนะครับก็คือเป็นล็อตของวันที่12เดือน2นั่นเองนะครับโอเคนะครับเราดูกันรอบๆนะครับกับนี่คือกล่องนั่นเองนะครับซึ่ง ตรงนี้ได้บอกว่ามีทั้งหมดนะครับเท่าไหร่เอ่ย12คูณ6แพ็ค เอาละครับขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรครับดูนี้ต่อนะครับเป็นขนมนะครับอบกรอบรส spicy chili นั่นเองตราโอเดนย่านะครับซึ่งเราดูรอบๆแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ ผิดปกตินะครับนี่นะครับในการขนส่งจะมีก็ตรงนี้นิดนึง นะครับที่มีช่องเปิดอยู่แล้วนะครับ ขาดน่าจะขาดเองนั่นเองนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันกับด้านบนเลยนะครับ นี่ระมัดระวังนะครับ ใส่ใจมากนะครับสำหรับข้อความนี้นะครับแล้วก็ นี่ต้องถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับเผื่อมีกรณีเกิดการเสียหายนั่นเองนะครับ โอเคครับอุปกรณ์พร้อมนะครับเราก็มาทำการ แกะรีวิวกันได้เลยนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่า part นี้เป็น part ที่ทุกคนรอคอยจริงๆนะครับ เป็น part ที่ทุกคนรอคอยเป็นอย่างมากเลยนะครับเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะครับ ยังไม่ออกครับสักครู่ part ที่ผมเข้ามาแบบเต็มๆเลยก็คือ part ก่อนหน้านี้นะครับเป็น part ของ UU นั่นเองนะครับส่วน Dragonball นะครับไม่ว่าจะเป็น part 28.5 29 ผมไม่ทันนะครับอ่ะเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับกับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ1 2และ3ครับ ว้าว สิ่งที่ได้คือ สิ่งนี้ครับเราจะได้สิ่งนี้เป็นอย่างแรกเลยก็คือลานประลองนั่นเองนะครับโอ้ สวยงามครับอันนี้คือเป็นลานประลองนะครับ เป็นแบบที่2นะครับ859นะครับ แบบที่2เรามาลุ้นกันกับใบด้านล่างเลยนะครับโอ้ ใบนี้ก็สวยนะครับอันนี้เป็นแบบที่6นะครับ โงกุลนะครับกับ เคนชิงฮังนั่นเองนะครับ สามตานะครับส่วนใบแรกนี้นะครับ เป็นใบนะครับ ของโงกุนนะครับคูรุลินนะครับผมจำชื่อไม่ได้ละพี่หมูนี่ชื่ออะไรนะครับนี่น่าจะเป็นบลูมาหรือเปล่านะครับย้ำช้านะครับท่านผู้เฒ่าเต่านะครับมีเทนจิงฮังอันนี้ผมก็จำไม่ได้ละ แล้วก็เชาเชาหรือเปล่านะครับ โอเคสวยงามนะครับก็จะมีโลโก้นะครับเป็น คำว่า Dragonball นะครับภาคแรกเลยนะครับนี่มีกรรไกรด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็น ฝ่ามือนะครับเป็นกระดาษนั่นเองนะครับโอเคเขียนว่า Dragonball นะครับ โอเดนย่า Power Con นั่นเองนะครับแล้วก็มีพลัง นะครับมีพลังด้วยโอเคนี่คือการรีวิว แผ่นแรกนะครับโอเคเลยนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เป็นท่านเทพเจ้ามังกรนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับโอเคผ่านไปแล้วนะครับกับ การรีวิว แกะกล่อง ในช่วงแรกนะครับนี่คือลานประลองนะครับเราไปดูกันกับสิ่งที่อยู่ด้านในกันต่อเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่อยู่ด้านในนี้ คืออะไรเอ่ยนะครับแค่เห็นแค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมครับนี่นะครับทั้งหมดมีเท่าไหร่ยังไงเราจะหยิบออกมาให้หมดเลยนะครับ เป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ น่าจะเป็น1ชุดเลยนะครับ1ชุดมี4กล่องนะครับ ก็จะมี รูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ภายในนะครับนี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยกล่องเล็กๆ12กล่องด้วยกันนะครับ1 2 3 4นะครับ5 6 7 8 9 10 11 12นั่นเองนะครับโอเคกล่องก็สวยมากๆเลยนะครับ นี่ทำให้เรานึกถึงนะครับการ์ตูน ตำนานเลยนะครับที่มีอย่างยาวนานมากๆเลยนะครับโอเคย้อนกลับไปเลยนะครับ30 ปีที่แล้วนะครับ โอเคนะครับเรามาลุ้นกันกับสิ่งที่อยู่ภายในกันนะครับ ขออนุญาตเอามาวางด้านนอกนะครับ มาครับนี่นะครับเราก็จะมาวาง กล่องที่1นะครับ แพ็คที่1นะครับ ไปดูแพ็คที่2มองเห็นไหมเอ่ย นี่แพ็คที่2นะครับ ไปดูกับ แพ็คที่3ต่อไปก็จะเป็น แพ็คที่4นะครับ แพ็คที่5 และก็มีแพ็คที่ 6 นะครับ โอเคนะครับ นี่ มีทั้งหมด 6 แพ็คด้วยกันตามนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ทราบนะครับว่ากระดาษแผ่นนี้คืออะไรนะครับ มีกระดาษแผ่นนี้ด้วยนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ดูแค่ภายนอกนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ กล่องก็สวยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทีละแพ็คเลยละกันนะครับ เริ่มจากอันไหน ขออนุญาต จากกล่องแรกนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ไว้ข้างบนนะครับ มาครับ มากับแพ็คที่ 1 ครับ แพ็คที่ 1 เลยนะครับ มาเรารีวิวกันสดๆเลยนะครับกับ Pre-order นะครับ ลังนี้ถือว่าเป็นลัง Pre-order เลยนะครับ เป็นลัง Pre-order กันเลยนะครับสำหรับลังนี้นะครับ ว้าวเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันกับแผ่นนี้ก่อนนะครับ แผ่นนี้คืออะไรนะครับก็คือเป็นกระดาษนะครับเป็นโปสเตอร์เล็กๆนะครับที่มีการแจ้งรายละเอียดนะครับว่าเป็นขนมรุ่นอะไรนะครับลักษณะกล่องแบบไหนแล้วก็จะมีเหรียญต่างๆแบบนี้นะครับ ให้ค้นหากันนะครับแน่นอนครับจะต้องมีการเหรียญลุ้นนะครับลุ้นเหรียญหายากระดับพิเศษนั่นเองนะครับ โอเคใบนี้ก็ต้องเก็บไว้นะครับสวยมาก มาเราก็มาลุ้นกันทั้งหมดเลยนะครับ โอ้กล่องน่าสะสมมากๆครับ มาขอเรียงแบบนี้ก่อนนะครับ กล่องสวยมากๆครับทุกคน สวยจริงๆครับ สวยมากๆเลยนะครับ สวยจริงๆว้าว นี่แหละคือ part ที่ทุกคนรอคอยนะครับอ่ะเพื่อให้เกียรติกับนี่เลยนะครับขนมโอเดนย่าเราจะลุ้นจากกล่องแรกกันเลยนะครับ โอ้แบบไหนเอ่ยแกะแบบนี้นะครับจะมีด้านข้างนะครับ แกะเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับข้างในมีอะไรบ้างอันนี้เป็นขนมนะครับเป็นขนม ลองดูขนมหน่อยไหม ดูไหมอ่ะดูเลยดีกว่านะครับ ไม่ดูธรรมดาครับ เราต้องทดสอบครับ ชิมด้วยนะครับนี่เป็นขนมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคชิมเลยอร่อยครับ ทุกคนอร่อยมาก เป็น น่าจะเป็นรสเดียวกับ ของบิ๊กการ์ดเลยนะครับ อร่อยจริง ถึงแม้ว่าจะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ว่า รสชาติใช้ได้ นะครับ อ่ะโอเค ไว้นี่ก่อนละกันนะครับ นี่ ดูด้านในกันต่อนะครับ อ่ะเช็ดหน่อยนะครับมา ลุ้นกันกับ กล่องแรกเลยนะครับ ว้าวตื่นเต้นมากครับ เดี๋ยวขอ ตัดเลยแล้วกันนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มีการลุ้นนะครับที่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไรพิเศษพิเศษบ้างหรือเปล่านะครับลุ้นกันครับกับ ซองที่1ครับ ด้านหน้าเหรออ่ะขอเป็นด้านหลังแล้วกันครับ ขอเป็นด้านหลังครับนี่ด้านหลังครับดูซิมีกี่ เหรียญนะครับ อ่ะมี1 2 3และ4เหรียญ โอเคมี4เหรียญลุ้นกันกับเหรียญที่1ครับ เอาไงดีเปิดเลยแล้วกันครับ1 2และ3ครับ ว้าวมาเจอกับ อะไรเนี่ยมัมมี่อ่ะ140นะครับ number 52โอเคอันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับ ป่ะงั้นขออนุญาตไปอย่างเร็วนิดนึงนะครับเหรียญที่1ครับ เหรียญที่2ครับ จะเป็นยังไงบ้าง1 2และ3ครับ ว้าว สวยครับ เหรียญนี้ก็สวยเลย สวยมากครับดูเหรียญต่อไปครับเหรียญที่3ครับ1 2และ3ครับ โอ้ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะชื่ออะไร ไม่เป็นไรต่อไปเหรียญที่4ครับ1 2และ3ครับ ว้าว เลข80เลยนะครับวิบวับใบแรกนะครับอันนี้น่าจะเป็น ใบ R นะครับใบ R ว้าว สวยครับ วิบวับวิบวับเมื่อก่อนนี้คือโหการหาวิบวับนี่ยากมากเลยนะครับการจะได้วิบวับมาสักใบหนึ่ง นะครับโอเคมาแล้วนะครับ กับ ซองที่1กล่องที่1มาดูกันต่อเลยกับกล่องที่2นะครับ อันนี้แบบรีวิวกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับได้มาวันนี้เลยนะครับโอเคขออนุญาตนะครับ แบบนี้ละกันนะครับตัดเลย ให้เห็นเลยนะครับว่าเรา นี่สดๆร้อนๆเลยนะครับ มา พร้อมครับ อ่ะเปิดจากด้านหน้าเลยดีไหม1 2และ3ครับว้าวได้มาเลยนะครับ มาถึงก็ใบนี้เลยนะครับวิบวับเลยใบแรกนะครับไปดูใบที่2ครับ ว้าว คุณพ่อของจีจี้นะครับ ใบที่3ครับ วันนี้จะบอกว่าจำไม่ได้จริงครับนานมากนะครับ ใบที่4ครับนี่นะครับ โอ้ภาคเด็กนี่คือจำไม่ได้จริงครับเพราะว่านานมากจริงๆโอเคนะครับเราไปต่อกันเลยกับกล่องต่อไปนะครับ โอเคไปนี้แล้วกันครับ ลุยๆยาวๆเลยนะครับไปกันยาวๆเลย โอ้มาเจอแบบนี้นี่คือรีวิว ไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ไม่เคยรีวิวเหรียญแบบนี้มาก่อนนะครับโอเคมาเลยครับ โอ้มาถึงก็ นี่เลยนะครับได้เลยครับใบ R นะครับ เทนจิงฮังกับ ใครอะเชาเชาหรือเปล่าจำไม่ได้ครับขออภัยด้วยเดี๋ยวต้องไปรื้อฟื้นใหม่แล้วนะครับนี่นะครับอันนี้ จริงๆเป็นเทพเจ้ามันเป็นพิโกโลหรือเปล่าพิโกโลนะน่าจะใช่คูรูลินนะครับนี่ แล้วก็ ใครไม่รู้จำไม่ได้แล้วโอเคผ่านกันต่อไปเลยนะครับลุ้นกันยาวๆเลยนะครับกับกล่องที่เหลือนะครับ มากล่องนี้ครับ ไม่ใช่ละ โอเคไปก่อนนะครับมา เปิดด้านหน้ามาก็โอ้โหได้เลยนะครับมา โอ้ใบนี้สวยครับสวยอีกแล้ว นี่เป็นใบ R นะครับเอ้า มีพลิกคว่ำด้วยเหรอ มีใบ R แล้วใบนี้ก็คว่ำอีกเหรอ โอ้โอ้ล่วงล่วงล่วงไม่ล่วงครับหล่น ด้านล่างนะครับโอเค นี่คือใบ R ใบธรรมดานะครับ โอ้ใบนี้ก็สวยนะครับสวยมาก นะครับโอเคไปกันต่อเลยนะครับ มาต่อกันเลย ดูซิว่าเราจะได้อะไรพิเศษใน คลิปนี้กันบ้างนะครับพิเศษนะครับพิเศษ ลุ้นกันลุ้นกันนะครับ มาหยิบมันเลยโอ้มา ได้ใบ R อีกแล้วนะครับใบ R โอ้นี่ได้อะไรเนี่ย ของวิเศษนะครับของวิเศษ ของวิเศษโอเคโอ้นี่ใบซ้ำนะใบซ้ำโอเคต่อกันเลยนะครับ ต่อกันเลยกับล็อตนี้นะครับกล่องสวยมากครับ กล่องน่าสะสมเหมือนกันนะครับ น่าสะสมมากๆเอาแล้วครับ เอาละเอาละเอาละโอ้ ไม่ถนัดจริงๆครับมา ลุ้นกันต่อเลยนะครับยาวๆเลย ยาวๆครับยาวๆป่ะ ลุ้นว่าภายในจะเป็นอะไรนะครับ อุ้ยอันนี้เป็น SR SR นะครับ SR ว้าว SR ใบแรกครับ SR ใบแรก นี่โงกุลนี่ตอนโตละ โอเคนะครับไปต่อเลยยาวๆนะครับ เรามากัน6แล้วนะครับมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้วมาต่อกันกับ กล่องที่เท่าไหร่เอ่ย กล่องที่7นะครับ กล่องที่7แล้ว มาต่อกันเลย เฮ้ยอันนี้แลนหนาๆหรือเปล่า แลนหนาๆหรือเปล่า แลเยอะหรือเปล่า อันเนี้ยด้านหลังได้เลยอ่ะมาดูด้านหน้าเอ้า ไม่ละมาใบหน้าโอ้ เป็นลิงยักษ์นะครับ ลิงยักษ์มาดูใบที่2ครับ นี่โอ้เทพเจ้ามังกรได้แล้ว ได้แล้วนะครับเทพเจ้ามังกร สวยงามมาก โงกุลก็นี่เลยเท่มากๆครับกับใบนี้และใบล่างครับเป็นอะไรเอ่ย1 2และ3ครับ โอ้ใบนี้คืออะไรเนี่ย double R หรือเปล่า คูรูลินนะครับ ได้ double R นะครับโอเค เหมือนจะเป็นท่าเดียวกันเลยนะครับใกล้เคียงเลยโอเคสวยงามครับ ไปต่อกันกับกล่องที่ เท่าไหร่เอ่ย8เนาะ8แล้วนะครับ8แล้ว กล่องนี้ครับกล่องที่8นะครับ Dragonball นี้คลิปน่าจะยาวหน่อยนะครับ โอ้มาเลยครับ double R นะครับมาถึงก็เจอเลยนะครับ double R โอ้พิโกโร่นะครับ มา และต่อไป ว้าวโอเคสวยงามครับสวยงามมากๆเอาแล้วมา ใบนี้มาใบบนกล่องบนนะครับ ลุ้นกันยาวๆ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะปล่อยออกตอนไหนนะครับ แต่วันนี้ขออัดก่อนเลยนะครับวันที่เราได้ กล่องลังนี้มานะครับ มา1 2และ3ว้าวได้ R มานะครับ ได้ใบ R ว้าวสวยครับสวยสวยสวย มีใบอื่นอีกไหม1 2และ3ครับ ว้าวอันนี้เป็นเรียกว่าอะไรเดีย จริงๆไม่ใช่พิโกโร่นะครับแต่ใช้ชื่อว่าอะไรผมจำไม่ได้แล้วตอนนั้นนะครับ นี่เทมพุเทาเต่านะครับ ผู้กำเนิดนะครับพลังคลื่นเต่านะครับอันลือลั่นนั่นเองนะครับ โอเค มา เรายังไม่ได้ ใบที่ เป็นใบหายากนะครับ แต่ทุกใบมีความสวยงามอยู่ในตัวหมดเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เอาละมา สองต่อไป ลุ้น1 2และ3โอ้ อะซ้ำไหมเนี่ยโอ้ซ้ำนะครับซ้ำกับใบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็สวยทุกใบอยู่แล้วนะครับ สวยทุกใบสวยทุกใบนี่เต่า เต่าเต่าเต่ามาโอเค อันนี้9แล้วใช่ไหมครับ9ละ10แล้วนะครับ10แล้ว10แล้วนะครับลุยกันต่อกับ11และด้านหลังคือ12นะครับ มา ดูนะครับว่าล็อตแรกนะครับเราจะได้ ใบ หรือเหรียญแบบไหนนะครับที่เป็นเหรียญพิเศษนะครับ มาเลยมาเลย มาลุ้นครับ1 2และ3เปิดด้านหน้าเลย1 2 3ว้าวเป็นใบ R นะครับ เป็นใบ R นี่คู่ซีเลยนะครับ จีจี้ใช่ไหม จีจี้นะครับใบ N นะครับ ใบนี้ก็เท่เลยนะครับโอเค ว้าวใบนี้ก็ยิ่งเท่เลยนะครับ นะภาพสมัยก่อนเนี่ยนะครับภาคแรกๆคือสุดยอดแล้วนะครับต้นกำเนิดของตำนานอันยิ่งใหญ่เลยนะครับ และกล่องสุดท้ายครับ นี่จากคู่ต่อสู้นะครับกลายมาเป็น เพื่อนนะครับเป็นมิตรสหายที่ดีนะครับ มาและกล่องสุดท้ายนะครับ ยาวเลยนะครับยาวเลยมาถึงกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ จะพิเศษยังไงหรือเปล่านะครับ มาลุ้นพร้อมกันจากด้านหน้าหรือด้านหลัง ด้านหน้าหรือด้านหลัง ด้านหลังครับด้านหน้า มาครับ ถ้าดูตามนี้โอ้ ใบพิเศษอยู่ด้านหลังครับอันนี้ยำฉานะครับ ยำฉาเอาไว้ลุ้นหน่อยไว้ลุ้นหน่อยไว้ลุ้นหน่อยอ่ะลุ้นครับจากด้านนี้ครับ ขอจากหลังสุดเลย แม่มดนะครับนี่ผู้ทำนาย ดวงชะตานะ ติดต่อโลกมนุษย์โลก อะไรล่ะนรกได้นะครับ นี่โงกุลกับบรูมาเลยนะครับและใบสุดท้ายครับ ว้าวคุรุลินนะครับเป็นใบ R นั่นเองนะครับโอเค และทั้งหมดในล็อตแรกนี้นะครับเราก็ได้วิบวับมาส่วนใหญ่เป็นใบ R หมดเลยนะครับแล้วก็จะได้เป็น Double R นะครับ มา2ใบนะครับโอเคนะครับและนี่คือการรีวิวนะครับกล่องพัสดุนะครับที่เป็นการรีวิวขนมโอเดนย่านั่นเองนะครับเป็น เหรียญนะครับเป็นเหรียญ นะครับ เป็นเหรียญ Dragonball ภาคเด็กนั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับดูซิว่าคลิปไหนนะครับเราจะได้อะไรดีๆกันบ้างสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ